กระเป๋าเก๋ๆแก
เฮ้ยเวอร์มาก
ให้เกิดกับว่ามันคือกระเป๋าที่ทำมาจากอึดอึดอึด
อ่ะ เออ
กระเป๋าที่ทำมาจากอะไรคะ
แต่อึดอึดครับเออ
นั่นคือซองอะไรคะ
ซองอะไรครับ
ซองอะไรคะ
มาแล้วมาขนาดนี้แล้ว
มันคือซองอะไรคะ
มันมาขนาดนี้แล้วเก๋มากข้างในมีนี่ด้วย
ถูก เฮ้ยแก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับภาค2ของรายการวันละกรีนเรียกได้ว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมข้อมูล
วันละกรี น
green green มาให้ทุกคนได้ลองใช้ลองซื้อแล้วก็ได้ลอง
เออ
กันเลย
เอ้ย
คิดไม่ออกเพราะว่าใช้กับซื้อมันไปแล้วไง
โอเคโอเคอ่ะ
โอเคมาประเดิมที่ EP แรกเหมือนเดิมค่ะวันนี้เรามี
ครับผม
product อะไรมาแนะนำค่ะให้เกิดกับว่ามันคือกระเป๋าที่ทำมาจากอึดอึดอึด
อ่ะ เออ
กระเป๋าที่ทำมาจากอะไรคะ
แต่อึดอึดอึดครับผมนี่เลย
อ่ะอันนี้คือซองอะไรอันนี้คือซองอะไร
อะไรวะ นี่คือซองอะไรครับอันนี้คือซองกาแฟพี่รีบ
ถูกต้องค่ะทุกคนมีใครแบบว่าดื่มกาแฟไหมเราเชื่อว่าหลายๆคนน่ะดื่มกาแฟอยู่แล้วทุกเช้าอยู่ที่ว่าแบบจะดื่มแก้วหรือว่า2 แก้วถูกไหมขยะจากการที่เกิดจากการที่เราทำกาแฟเองที่บ้านมันก็จะมีทั้งแก้วมีทั้งหลอดมีทั้งอะไรอาจจะมีฝาครอบอาจจะมีแบบซองกาแฟซึ่งเรียกว่า
อืม อืมใช่ เออ อืม อืมอืมอืม ฝาครอบด้วย เออ
item หลายๆอย่างที่เกิดที่เป็น item หลายๆอย่างที่เป็นขยะที่เกิดจากการทำกาแฟอ่ะพี่ตูต้า
อืม อืมอืม
เดี๋ยวนี้มันมีการโปรโมทว่าเอ้ยแต่ละอย่างมันสามารถที่จะส่งไปรีไซเคิลเป็นแบบนี้แบบนี้ได้ยกตัวแบบ
อืมอืม
ถ้าเกิดสมมติว่าทำจากขยะพวกหลอดอะไรเงี้ยบางที่ก็แบบส่งไปสามารถส่งไปทำหมอนให้ผู้ป่วยติดเตียงได้แก้วกาแฟสามารถส่งไปเป็นแบบกระถางต้นไม้หรือว่าอะไรก็ตามได้แต่ว่ามีหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเรียกว่ามองข้ามไปนั่นคือซองอะไรคะ
อืม โอเค อ่า เออ ซองอะไรครับ
ซองอะไรคะ
มาแล้วมาขนาดนี้แล้ว
มันคือซองอะไรคะ
มันมาขนาดนี้แล้ว
ซองกาอะไรคะซองกาอะไรคะ
ซองอะไรครับ <laughs> บิวกันไปเรื่อยๆก็ไม่มีใครพูดนะครับซองกาแฟนั่นเองครับอันนี้
ถูกต้องค่ะก็คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบแกเรามารีไซเคิลแก้วกาแฟกันเรามารีไซ
อ่า อืม อืม <laughs> recycle
เรามารีไซเคิลแก้วเรามารีไซเคิลหลอดแต่ว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงการรีไซเคิลซองกาแฟพี่ตูต้า
เออใช่พี่ลี่จริงมากเลยเอาจริงนะไม่เคยเห็นเจ้าไหนเลยพูดถึงซองกาแฟเนาะตัวจริงๆกับผมก็ลืมนึกไปว่ามันมีซองกาแฟเนาะ
ใช่ ใช่ไหมเราคิดว่ากาแฟก็มีแค่หลอดกับแก้วเปล่าวะอะไรเงี้ย
<laughs> เออเอาจริงนะลืม เออแค่นั้นแหละ
ซึ่งวันนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยเลยที่เขาเนี่ย
อืม
รับซองกาแฟไปรีไซเคิลพี่ตูต้าให้กลายเป็นกระเป๋าเก๋ๆแก
นี่เลยครับ เฮ้ยเวอร์มากมาก
ซึ่งจริงๆอะเอกลักษณ์ ที่เรียกว่าเป็นความ unique ของมันเลยพี่ตูต้าก็คือในแต่ละใบเนี่ยมันมาจากซองกาแฟแต่ละแบรนด์มาเย็บๆรวมกันหืรืออาจจะเป็นแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเลยเนี่ยทำให้แต่ละใบมีความ
อืมอืม อ มอืม อืม
unique ของใครของมันแล้วก็
ใช่
ลองดูแต่ละอันเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเป็น story เรื่องราวต่างๆว่าแบบอันนี้ทำที่ไหนมีแบบว่าส่วนประกอบอะไรบ้างอะไรยังไงถูกต้องครับอ่ะ
ใช่เหรอ อ๋ออันนี้ ครับอันนี้มันคือซองกาแฟแบบที่แบบที่ใช้
ถูกต้องครับมันมาจากนี้เลยเว้ยอันนี้ปุ๊บจะกลายเป็นสิ่งนี้ทันที
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่อ่ะขอเล่า story เรื่องราวก่อนก็คือพี่คนหนึ่งทำกาแฟ
อืมอ่ะ
drip กินเองอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็สังเกตว่าเฮ้ยการทำกาแฟในแต่ละครั้งมันมีขยะที่เกิดจากซองกาแฟค่อนข้างเยอะ
อืมอืม อืม
แล้วรู้สึกว่าไอซองกาแฟเนี้ยด้วยคุณสมบัติของมันที่แบบมีความเหนียว
อ่าโอเค
มีลวดลายที่สวยงามแล้วก็ข้างในมันแบบมันสามารถที่จะกันแดดกันอะไรได้ด้วย
อืมอืมอืม อ๋อจริงๆเพราะว่ามันต้องใส่กาแฟมาใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่เขาก็คิดว่าคุณสมบัติเหล่านี้ถ้ากลายไปเป็นกระเป๋าเนี่ยมันน่าจะ work
อืมอืม อืมอืม
ก็เลยลองเย็บทำกันเองทำแจกเพื่อนแจกคนในบ้านปรากฏว่าผลตอบรับดีจนตอนนี้ก็แบบทำขายแล้วประมาณนี้อ่ะพี่ยูต้าไหนลองแบบจับกระเป๋าแล้ว
อืมอืมอืม อืม เรียบร้อย เฮ้ย
เล่าความรู้สึกให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง
เอาจริง เอาจริงอะผมอะลืมนึกไปเลยว่ากาแฟปกติซองอะมันต้องมี2ชั้นมันก็จะแข็งแรงมากใช่ไหมผมนึกว่าเป็นซองปกติอะแต่ว่าใส่เมล็ดกาแฟมามันก็ต้องมีควบคุมอะไรความชื้นใดๆใช่ปะแล้วเก๋มากข้างในมีนี่ด้วย
ใช่ไหม ถูก เฮ้ยกา
บ้ามาก
มันคือเมล็ดกาแหละกา
<laughs> พอละกาอะไรก็ไม่รู้ให้มาทำไมก็ไม่รู้นะครับ
ไหนลองเอ้ยจริงๆ
น่าจะเป็นความชื้นนะแต่ว่ามันแข็งแรงมากเลยอะผมนึกว่ามันจะแบบมันจะก๊อกแก๊กๆมันไม่เนาะ
มันจะแกะๆกอๆกันเนาะ
เออแต่ข้างในมันแบบว่าอ๋อเขาเนี่ยเขาเย็บนี่เขาให้เพิ่มด้วยเนี่ยนะ
ใช
เขาเย็บแบบว่าผ้ามาให้เพิ่มนั่นแหละพี่ลี่แล้วก็มันดูแข็งแรงกว่าปกตินะผมนึกว่ามันจะแบบไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
่ ใช่ไหม คือความรู้สึกเราเหมือนแบบเอาถุงขนมก๊อบแก๊ปมาทำหรือเปล่าในแว็บแรกนึกออกปะแต่ว่าความรู้สึกจริงๆก็คือมันค่อนข้างที่จะมี
เอออะไรอย่างเงี้ยเออ
layer มีความหนาใช่ค่ะ
มี layer มี layer อืม
แล้วก็ข้างใน packaging ของตัวกระเป๋า SAMETHANG ตัวนี้นะคะเขาก็จะให้เป็นเมล็ดกาแฟตัวนี้มาด้วยมาแถมแล้วก็จะมีคำอธิบายสั้นๆว่าให้มาทำไมเพราะว่าตัวเมล็ดกาแฟเนี่ยมีคุณสมบัติในการแบบดูดความชื้นประมาณนี้เองนะอ่ะเรียกได้ว่าช่วงโควิดเนี่ยคนอยู่บ้านชงกาแฟกันใช่ไหมคะก็มีการตั้งคำถามว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะขยะที่เกิดจากซองกาแฟค่อนข้างเยอะแล้วเราสามารถที่จะเอาซองกาแฟเนี้ยไปทำอะไรได้บ้างก็เลยมีไอเดียปิ๊งมาอันนึงว่าด้วยความแข็งแกร่งด้วยลวดลายหรือว่าด้วยเรียกว่าไงอ่ะคุณสมบัติของความที่เป็นซองกาแฟมันสามารถเอาไปทำเป็นกระเป๋าได้ดีเขาก็เลยปิ๊งไอเดียมาว่างั้นซองกาแฟเนี้ยควรเอาไปแบบ
อืม อืม อ๋อ อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม อ่า เอาซี
upcycle เป็นอย่างอื่นไหมเช่นกระเป๋าใบนี้เป็นต้นกา
เออ <laughs>
ประมาณนี้ก็ฝากไปด้วยอันนี้เรียกว่าแบรนด์อะไรขอให้ทุกคนเรียกว่าเป็นการแนะนำเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่มาชื่อว่าแบรนด์อะไรจ๊ะ
มาแล้วมาแล้วครับเสียงดนตรีผมมือครับ
<laughs> ฝากไว้ด้วยนะคะกับแบรนด์กระเป๋า SAMETHANG ค่ะแบรนด์กระเป๋าอะไรคะ
SAMETHANG ครับผม SAMETHANG ครับ
สามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะพี่ตูต้า
ช่องทางการสั่งซื้อนะครับง่ายมากเลยคือเข้าไปที่ Instagram นะครับ @same_thank นะครับ .bkk นะครับแล้วก็ไปหาซื้อได้เลยนี่
ใช่จริงๆช่องทางนี้ยังเป็นช่องทางที่บางคนแบบเอ้ยที่บ้านชงกาแฟเองหรือว่าบ้านเป็นร้านกาแฟเนี่ยมีขยะที่เกิดจากซองค่อนข้างเยอะอยากที่จะบริจาคหรือว่าอยากที่จะซื้อเนี่ย
อืม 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 อ๋อ
ก็สามารถติดต่อไปในช่องทางนี้ได้เหมือนกัน
อ๋อคือเรารวมไว้แล้วเราก็ไปส่งไปได้
ใช่ใช่ถูกต้องแต่ว่าก่อนที่จะส่งซองไปเนี่ยรบกวนแบบติดต่อทางร้านนิดนึงว่าความต้องการณตอนนี้เพียงพอแล้วหรือไม่ฝากไว้ด้วยนะคะกระเป๋า
อ้าวโอเค
SAMETHANG กระเป๋าที่ upcycle มาจากซองกาแฟค่ะเย้ ส่วนใครมีไอเดียหรือว่าแบบเอ้ยพี่ข้างบ้านหนูมีไอเดียแบบป้าแดงแบบเอาอะไรมาสักอย่างมา
อืม อืม
upcycle อย่างเงี้ย
ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
ใช่ครับอยากรู้เพราะเราก็จะไปตามเสาะไปตามหาแล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเรานะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ